สวัสดีครับคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังทุกท่าน วันนี้ทางช่องของเราก็มีสาระดีๆมามอบให้กับทุกท่านได้รับชมกันอีกเช่นเคย เช็คเลย เจ็ด วันเกิดดวงแข็งที่สุด ใครได้คบด้วยโชคดีมีอนาคต หนึ่ง คนที่เกิดวันจันทร์ คนที่เกิดวันนี้เป็นคนที่ค่อนข้างดื้อ เป็นคนที่หัวรั้น มีความคิดความอ่านเป็นของตัวเอง มีความเชื่อมั่นในความคิด ไม่สนใจว่าใครจะคิดยังไง ชอบทำอะไรโดยไม่พึ่งพาคนอื่น เป็นคนที่เจ้าอารมณ์อยู่ในระดับหนึ่ง คำพูดบางครั้งนั้นค่อนข้างแข็งกระด้าง คิดอะไรก็พูดไปแบบนั้น เป็นคนที่ตรงไปตรงมา ไม่มีแอบแฝง เป็นคนที่ชอบเอาชนะผู้อื่น เป็นคนที่ทุ่มเทกับทุกอย่าง เพราะตั้งเป้าหมายเอาไว้สูง ต้องการความเป็นเลิศในทุกๆด้าน แต่จะไม่แสดงออกให้ใครรู้ว่าตนนั้นต้องการอะไร เป็นคนหยิ่งแม้แต่ในเวลาที่เดือดร้อน หรือเผชิญกับปัญหา ก็จะไม่ปริปากบอกใคร คนที่จะสามารถเอาชนะใจของคนวันนี้ได้ จะต้องมีนิสัยที่คล้ายๆกัน เป็นคนตกหลุมรักง่าย และจะรักอย่างสุดหัวใจ แต่ไม่ค่อยกล้าแสดงออก ชอบเก็บเอาไว้คนเดียวมากกว่า คนเกิดวันจันทร์รักความเป็นอิสระ ชีวิตส่วนใหญ่จึงต้องอยู่คนเดียว ไม่เคยง้อใคร บางครั้งก็ดูเหมือนเป็นคนที่ไม่มีน้ำใจ และเอาแต่ใจของตัวเอง สอง คนที่เกิดวันอังคาร เป็นคนที่ฉลาดสามารถนำคำวิจารณ์ คำแนะนำต่างๆ มาพัฒนาผลงานของตนเองได้ เป็นคนรักเพื่อนมากกว่า ทำอะไรก็คิดถึงผลประโยชน์ของเพื่อนมากกว่าตัวเอง ใครที่มีเพื่อนเป็นคนที่เกิดวันนี้ นับว่าโชคดีเลยทีเดียว คนเกิดวันอังคารนั้นไม่ชอบขัดใจใคร พร้อมเข้าหากับคนอื่น ค่อนข้างเรียบร้อย แต่ข้อเสียก็คือ อารมณ์ค่อนข้างเปลี่ยนแปลงง่าย ถ้ารู้สึกไม่พอใจจะเหมือนกับเสือ โกรธและวู่วามทันที จนแทบไม่มีใครอยากจะเข้าใกล้ ทำให้มีเพื่อนสนิทไม่กี่คน ด้วยเหตุผลเรื่องอารมณ์นี้เอง แต่ถ้าอารมณ์ดีก็จะเหมือนกับแมวเชื่องๆ คนเกิดวันอังคารนั้นไม่ชอบอยู่คนเดียว เหงา บางครั้งอยู่ในกลุ่มเพื่อนก็ยังรู้สึกเหงา ถ้าไม่ได้รับความสนใจ ชอบน้อยใจ หึงเก่ง สาม คนที่เกิดวันพุธ เป็นคนที่มีความคิดไม่หยุดนิ่ง ฉลาด มีความคิดสร้างสรรค์ ชอบเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ เหมาะกับงานที่ต้องใช้ความคิด วางแผน มีเสน่ห์ตรงที่เป็นคนตรงๆ เปิดเผย คิดอะไรก็พูดอย่างนั้น ไม่แคร์ว่าใครจะคิดอย่างไรกับตน และไม่สนแม้ว่าจะต้องทำร้ายความรู้สึกของใคร บางครั้งก็มักจะพูดแรงเกินไป ชอบอยู่กับเพื่อน การได้แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันอย่างเต็มที่และตรงไปตรงมาคือสิ่งที่อยากทำที่สุด ชื่นชมความสวยงามของธรรมชาติ ไม่ชอบอะไรเดิมๆ เบื่อง่าย ไม่ชอบให้ใครมาบังคับ ถ้าถูกออกคำสั่งหรือห้ามไม่ให้ทำ ก็จะแสดงออกถึงความไม่พอใจ โดยการทำในสิ่งที่ห้ามเพื่อประท้วง คนเกิดวันพุธรักเพื่อนมาก แต่หาคนสนิทด้วยแทบไม่มี ถ้าเป็นเพื่อนกับใครจะแสนดี มีน้ำใจ ส่วนใครที่ได้เป็นคู่ชีวิตกับคนวันนี้ จะเหมือนได้ทั้งคนรัก และเพื่อนคนสนิทที่ดีในคนเดียว สี่ คนเกิดวันพฤหัส ทุกอย่างต้องพร้อมเหมือนกับที่เขาเรียกว่า perfectionist ถ้าชีวิตของคนประกอบไปด้วยความสุภาพ ความมั่นคง และความมีการศึกษาดีแล้ว คนเกิดวันพฤหัสก็คือคนที่ขวนขวายหาสิ่งนี้มาเพื่อให้ชีวิตของเขานั้นสมบูรณ์แบบ การแสวงหาความสมบูรณ์แบบของเขาอาจทำให้คนใกล้ตัวต้องทนลำบากไปด้วย คนที่เกิดวันนี้มักมีสมองเป็นเลิศ ฉลาดหลักแหลม จนดูเหมือนกับมีเล่ห์เหลี่ยม ทั้งที่เพียงเป็นคนตรงต่อกฎเกณฑ์เท่านั้น ความหลักแหลมทำให้มีความสามารถหลายด้าน เรียนหนังสือเก่ง ทำงานเก่ง ปรับตัวเข้ากับวิทยาการสมัยใหม่ได้ดี มีจิตใจอ่อนไหว รับรู้ความปรารถนาดีจากคนรักได้ แทบไม่ต้องบอกว่ารักก็รู้ว่ารักและผูกพัน แต่เขานั้นมักจะเก็บความรู้สึกนี้ไว้ ไม่ค่อยแสดงออกมา ห้า คนที่เกิดวันศุกร์ เป็นคนที่คุณจะเห็นง่ายแต่รู้จักยาก เพราะภายนอกนั้นดูเป็นคนร่าเริง รักความอิสระเสรี ชอบแสดงให้เห็นว่าเป็นคนที่มีความกล้าแกร่ง แม้บางครั้งจะต้องทำอะไรแผลงๆ เพื่อให้ดูเก่งในสายตาของคนอื่นก็ตาม สิ่งที่ปรากฏภายนอกของคนเกิดวันศุกร์มักจะเป็นภาพของคนที่ชอบอยู่กลางแจ้ง ชอบการผจญภัย ชอบโดดเด่น เป็นนักกีฬา นักแข่งขัน นักทำงานเสี่ยงอันตราย คนที่เกิดวันนี้เป็นคนที่มีใจอ่อน อ่อนไหวง่าย สงสารคนง่าย งอนเก่ง และซ่อนความอ่อนหวานน่ารักเอาไว้ภายใน มีความรักบ้านและครอบครัว เป็นคนที่ชอบอ้อน และต้องการคนที่เอาใจ ปกปิดจิตใจของตนเอง โดยการแสดงออกให้คนอื่นเห็นว่าเป็นคนที่ก้าวร้าวหากคิดที่จะรักกับคนวันนี้ต้องยอมรับให้ได้บางครั้ง เขาชอบทำตัวเป็นจุดเด่นเวลาอยู่ต่อหน้าคนอื่น มันเติมความอ่อนหวานช่างรู้ใจ และเป็นที่ปรึกษาและร่วมทุกข์ร่วมสุข นี่คือสิ่งที่คนเกิดวันนี้ต้องการ หก คนที่เกิดวันเสาร์ คนที่เกิดวันนี้เป็นคนฉลาดทันคน มีไหวพริบ และมีความสามารถที่หลากหลาย ทำให้ผู้คนเคารพนับถือและยอมรับสามารถพูดให้คนเชื่อให้คนทำตามได้ เก่งเรื่องของการบริหารงาน งานที่ต้องควบคุมสั่งการ แก้ปัญหาเก่ง เหมาะที่จะเป็นหัวหน้า หรือเป็นที่พึ่งของคนอื่น ในสายตาของคนอื่นนั้น มักจะมองว่าคนที่เกิดวันนี้เป็นคนสมบูรณ์แบบ ไม่มีอะไรต้องกลัว ดูเข้มแข็ง จริงจังกับชีวิต แต่ลึกๆแล้วกลับอ่อนไหว นุ่มนวล ช่างเห็นอกเห็นใจ บางครั้งก็มีร้ายมีเล่ห์เหลี่ยม มีมารยาที่หลายคนนึกไม่ถึง โดยความปรารถนาว่าอยากทำให้ทุกอย่างสมบูรณ์แบบ จึงพยายามอย่างมากเพื่อให้ได้ทุกสิ่งตามที่ต้องการ เป็นคนหลายบุคลิก บางครั้งดูเป็นคนง่ายๆ บางทีกลับเป็นคนที่เครียดเอาแต่ใจ คนรอบตัวก็ต้องปรับอารมณ์ให้ทัน เมื่อมีครอบครัวความแปรปรวนก็จะลดลง เหลือไว้แต่ความเย็นชาจนน่าใจหาย เป็นคนที่ดูยาก ให้ความสำคัญกับเรื่องของงานและความสำเร็จมากกว่าความรัก เจ็ด คนที่เกิดวันอาทิตย์ มักเป็นคนฉลาด มีความมั่นใจในตัวเองสูง มีการวางแผน เตรียมรับมือกับสิ่งที่จะเกิดขึ้นในชีวิต ถ้าตัดสินใจไปแล้วคือเป็นอันเด็ดขาด สามารถตัดสินใจทำอะไร โดยไม่ต้องลังเล มีบุคลิกที่เข้มแข็ง แสดงให้เห็นถึงความเป็นคนเด็ดขาด ดูน่าเกรงขาม เป็นคนที่รู้ว่าตัวเองนั้นมีดีอะไร และศัตรูคู่แข่งนั้นมีดีอะไร จึงเอาชนะได้ไม่ยาก เป็นคนที่ฉลาด เรียนรู้ได้เร็ว กับเรื่องของความรักนั้น มีลักษณะของคนที่ขาดเสน่ห์ คนที่เกิดวันนี้ค่อนข้างพอใจที่จะรักกับคนเก่ง แต่ต้องเก่งน้อยกว่าตนเอง ชอบใช้อำนาจหรือแสดงท่าทีให้คนอื่นเห็นว่าตนเองนั้นมีอำนาจเหนือคู่ครอง คู่รัก ทำให้คนที่เกิดวันอาทิตย์นี้ขาดเสน่ห์ไปอย่างน่าเสียดาย ขอขอบคุณที่มาของข้อมูลจากเว็บไซต์ โพสาระ ดอท คอม คุณผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรก็อย่าลืมแสดงความคิดเห็นกันได้ที่ใต้คลิป และถ้าหากว่าชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากทุกท่านนั้นช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้กับผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ